ลมมันแรงเนาะ
สวยเกิน
เบลทีละล้านเลย
ด้วยขอผ่าน
ฟังดูเสียงเขาสิ ดิฉันไม่ค่อยได้ยินเสียงแบบนี้จาก
โอ้โหอยู่ๆแดดก็มา
พี่ก่อนก็ได้ครับ
ลมแรงเนาะใครกั้นลมให้หน่อยนะ
แต่โบฟิลดีนะ โบกำลังแข็ง
สวยระวังฟิวเร็วค่ะ
ขอโทษนะคะ
มันไม่ยากอ่ะ
ไอติม
พี่เจมมาเป็นลูกค้าหน่อย นี่ให้คุณเบลค่ะ
เฮ้ยเราใกล้มากไม่ได้ปะหมายถึงว่าเพื่อเราจะติดมีพื้นที่นิดนึง ไม่งั้นมันจะถ่ายกันไม่ได้ มีแต่คนเข้าเรื่อยๆ
ลูกค้ารอสักครู่นะคะ
พี่ครับขอทุกคนพี่ทุกคน
มาแล้วมาแล้ว
พี่ครับเดี๋ยวผมไปทำงาน
แม่สิ ไม่ส่งไม่คืนฉันไม่รอ
เอาทุกคนครับ
มาอยู่นู้นผมซื้อ
ยิ้มไว้อย่าเก่ง อาจารย์เบล พี่จีหันมา
โอ้โห
เออ
ร้านนี้ให้เยอะมากเลยนะครับ
ว้าว ต้องโผล่ตัวออกมาหน่อยลูกไม่งั้นหน้าหนูจะตกไป
โอ้ยน่ารัก น้องคำดวงไม่ได้เป็นน้องด้วยเหรอครับ
เป็นน้องแน่นอน
น้องคำดวง
มา นั่นแหละน่ารักเห็นไหมพี่จีมองกล้องพี่ลูกหนึ่งสองสาม
แฟนทางนี้อยากเห็นไอติมบ้างค่ะเป็นแฟนจากทางนี้อยากเห็นไอติมบ้างค่ะ นี่ ต้อง ด้วยนะคะโอเครับมอบค่ะ
ครับ
ต้องหวานแน่
ว้าว
ตัวเรียก
อันนี้สวยนะครับ
อันนี้สวย
สวยมากเลยครับ
โรมากครับ อร่อยไหมคะ
ตรงนี้หน่อยนะตรงนี้หน่อยนะครับมา5 4 3 2
คนพี่เป็นพี่จีก็ได้พี่เบลก็
เจมส์สวย
น่ารักน่ารักคนถือไอติมน่ารัก
คนถือไอติมค่ะพี่เบล
น้องเจมส์เขาเรียกว่าสวยจนไอติมละลาย
ใช่ครับสวยจนแบบ ละลายละลาย สวยจนละลายเลย แม่ค้าเขาฮอตมาก
ปังๆเลยนะคะ
ใครกินไหม
กินได้ไหม
ไปแม่ค่ะไปก่อนนะคะไปไปที่อุดหนุนค่ะไปค่ะ
ไม่ขายแล้วเหรอคะ
ไม่ขายแล้วเหรอคะ
เขาไม่ขาย
ร้านแล้วเหรอ
ถ้าหนูเลือกกินแล้วเอามาให้พี่ได้นะ ผัดไทยผัดผัดไทยผัดไทยผัดไทยต่อ
ผัดไทยนี่คือต้องผัดเองป่ะครับ
ผัดไทยผัดหรือเปล่า
พี่ปิ๊ก
ยิ้มสู้ลมยิ้มสู้แดดยิ้มทุกอย่าง
เท่มากเท่มาก
ผัดสด
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เด็กสองคนเลยแล้วก็หันมาลูก
น้องคำดวง
เด็กๆ
หมูร้อน ครับพี่
ยื่นมาค่ะ
หล่อมาก
ตรงนี้เลยนะ
ทางนี้อยากกินผัดไทยบ้างจังเลยค่ะ
ได้เลยนะคะ
เชิญทานได้ครับ
ได้เลยนะ
ไม่ใช่ของผมเลยดีกว่าเชิญทานได้เลยครับไม่ใช่ของเรา
ไปทานข้าวเนาะ
ได้ค่ะ
อันนี้ของใคร
ของใครวะเนี่ย ของใคร
ขอบพระคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะมีอะไรอีกคะของเอส3หรือเปล่า
คำดวงถือแอบถือไปเลยปะนะ
แจ้งที่6
แจ้งแล้วค่ะ20 ชุด
มีแบ่งขึ้นไปให้เรา
ใช่เพราะว่าทางนั้นให้เหรอ
ได้อันนี้ได้แบ่ง
เดี๋ยวเขาจะได้ให้คนอื่น
อันนี้ถือมาได้เลยค่ะ
ถือไปได้เลยไป
เดี๋ยวขออนุญาตให้น้องไปทานข้าวนะ
ได้ค่ะ
ใจด้วยนะคะ
เสียค่ะ
ตัวเป็น
ถ่ายยังไง
โอเค
ถ่ายรวมเลยใช่ไหมถ่ายรูปรวมหรือถ่ายคนเดียว
ถ่ายรวม
เรารวมกันได้เลยไหม
ใช่ใช่พวกเรา
รวมเลย
รวมเลยตอนนี้
พวกเรา
ไป
พวกเราถ่ายรูป แฟนคลับพวกเรามาถ่ายรูปก่อน
พิม
พี่เบลเขาลงไหม
ทุกคนไปรวมก่อนทุกคนรวมก่อน
รวมตรงไหนรวมตรงไหน
ทุกคนอยู่ตรง
ไว้ไหนเนี่ย
ตรงกลาง
ระหว่างสองคันนี้
ตรงกลาง
เห็นไหมถ้ายืนตรงกลาง
เป็นกระจุกอ่ะโค้งหน่อยได้ไหมคะโค้งหน่อยถอยหลังไปหน่อย
จัดแถวก่อนจัดแถวกันก่อนฝั่งนี้
ไปถอยหลังหน่อยได้ไหมคะ
ถอยหลังไปนิดนึงค่ะถอยหลังไปนิดนึงถอยหลังไปนิดนึงถอยหลังถอยหลัง
ได้ไหมสกโลไหมมันเอียงๆเนาะแต่ก็ได้แหละอ่ะ
ตรงไปเลยได้ไหม
อันนี้ถอย
อ่ะตรงนี้ถอย
ฝั่งนี้
ถอย
โน้มหน่อย
โอเคโอเคได้
ไม่ต้องโค้งยืนตรงยืนตรงตรงยืนเท่ากัน
ฝั่งไหนขึ้นหน่อยฝั่งไหนขึ้นหน่อยฝั่งนี้ขึ้นหน่อยฝั่งนี้ไม่ต้องขึ้นแล้วฝั่งนี้ไม่ต้องขึ้นแล้ว
ได้ละได้ละได้ละ
โอเคไหม
พี่อ่ะรู้สึกว่าตำแหน่งข้างหลังมันจะชัดแล้ว
ตัวอะไรมันเปรี้ยวค่ะ
โอเคทุกคนขยับทุกคนใจเย็น
เบรกไม่อยู่เบรกไม่อยู่
สองนิ้ว น้องพี่กิ๊กเสื้อน้ำตาล
ไปเลยต่อไหม
คำดวง อีสานอีสาน อีสาน
อีสานหน่อย
อีสาน ไอ้ด้วยค่ะแบบ
คิวยาวแล้ว
เข้าคิวต่อ